รอบที่แล้วเมื่อวานคาใจ แต่มันมีภาษาไทยด้วย เดี๋ยวจะเล่นต่อ <laughs> แต่แต่เอาให้เกินสามสิบอะเห็นว่ามันมีบอสอยากเจอบอส ไปลองเลย ไอ้พวกปลดล็อกนี่หน้าตาเหมือนกันใช่ไหม <laughs> สุดท้าย damage เท่ากัน รอบนี้จริงจัง สายฟ้าจริงๆอันนี้เล่นได้หมดเลยนะครับผมรู้สึกว่าอย่างนั้น สายฟ้า อืม อืม เคลียร์ อืมเอาเพิ่มหัวใจ drop ดีกว่า max ตอนนี้ผมว่ายังไม่ค่อย max เลือดตอนนี้ยังน่าจะยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เอาระเบิดมา โอเค อุ๊ย ผมว่าใช้หลบหน้าแต่สำหรับผมมันกดยากอะ อ่า <laughs> สู้แบบว่าหาเวลาไปฟันมันง่ายกว่า โอเค มันบอกว่าส่งตกใส่ศัตรูแบบสุ่มนี่คือสุ่มในที่นี้ มันไม่ได้สุ่มพื้นที่แต่ว่ามันสุ่มตัวลงเฉยๆ เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น ผมรู้สึกว่าชอบล็อกเก็ตมากกว่าจรวด สายฟ้าระเบิด ผมว่าสายฟ้าก่อนดีกว่า อืม ตกใจจรวดอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยรอบนี้ไม่มีหนามมาเลยเหรอ เอ่อเพิ่มแม็ก หัวใจก่อนดีกว่า แล้วก็เอาระเบิด อืมอยากได้หนามอ่ะ เม่นอยู่ไหนอยากได้เม่น มันก็ยังมีของหน้าอัพอยู่ จริงๆถ้ามีสายฟ้าไปเรื่อยๆหนามก็อาจจะยังไม่เท่าไหร่ แต่ผมว่าหนามของเม่นนะเออ ดีอยู่ สายฟ้า รอบนี้สายฟ้ามาเยอะมากเลย หาง่ายมากอู้ย พอประมาณเวลสี่แล้วสายฟ้าโคตรดีเลย ถ้ามีหนามด้วยสวยเลยเนี่ย อืม ผมว่าระยะยาวน้ำแข็งน่าจะโอเค แต่เห็ดจริงผมก็ชอบนะเนี่ย เพราะมันมันเหมือนวางรอได้อะแต่ผมเอาน้ำแข็งก่อน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อุ้ยโห เต็มเต็ม อุ้ย พลาดอีกแล้ว โอ้ เอาอันนี้ แล้วก็ แข็ง ผมว่าน้ำแข็งมันก็ดีตรงที่ว่าเราจะได้แน่ใจแน่ๆว่า ตัวนี้เราสแปมได้ มันจะไม่แว้งกัดเรา โอ้ เออ อุ้ย อุ้ย ผมหันสายตาไปมองไม่ทันน่ะ โอ้โอ้ อืม จรวด อ๋อมีเห็ดเห็ดระเบิดรอเห็ดก่อนเอาเห็ดก่อน โอ้ย โอเคที่เหลือชิวๆชิวๆ โอ้ยสายตา จริงๆจรวดมันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าหัวใจ drop แล้วผมเข้าไปเอาไม่ได้ โอเค มีแต่แคนตัสเหรอ ดาวกระจายจริงก็น่าสนใจ โอกาสสร้างความเสียหายสามเท่าเนี่ยผมว่าก็ดี เพราะว่าเราใช้เมาส์เป็นหลักอยู่แล้ว ว่าเอาเป้าเนี่ยแหละ อุ้ย โอ้ เกือบพลาด มันกระจายเยอะจังวะ พลังชีวิตศัตรูลดลง กระสุนเคลื่อนที่ช้า เพิ่มพลังโจมตีหนึ่งหน่วย เมื่อจบด่านได้โดยถูกโจมตี ดัมเบลนี่ผมว่ายาก ผมโดนบ่อย เอาหัวหอมดีกว่า แล้วก็ เอ่อ ผมชอบเห็ด เห็ดพิษมากกว่า โอเค มีติดขี้โอเค เคลียร์ได้ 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 โอ้ย เอาจรวดมาเพิ่ม น้ำแข็ง เอ่อ น้ำแข็งแล้วกัน อืม อืมอืมอืมพิษเอาเป้า สายฟ้า สายฟ้า อ่า สายฟ้าผมว่าห้ายังโอเคอยู่ เป้า พิษ เอา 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 เอาเป้าดีกว่า <laughs> จริงๆก็อยากเล่นพิษอยู่ เหมือนแบบหลังๆมันเมาส์มันมากกว่า โอเค เคลียร์ แล้วก็สายฟ้า ระเบิด ระเบิด ระเบิดนี่ไม่เห็นหลายรอบนานละ อุ๊ย อุ๊ย มันอยู่ติดกันเยอะ <laughs> โอ้ย โอเค โอเค เคลียร์ ปึ๊บ โห มันสลับกันตีไปเนี่ย โอเค เรียบร้อย อ่า ศัตรูจะใช้เวลานานขึ้นก่อนเริ่มโจมตี ตอนเริ่มต้นของด่าน เพิ่มพลังหนึ่งหน่วยตามหัวใจที่ลดลง เอาผ้าคลุมผีดีกว่า แล้วก็ระเบิด ระเบิด ระเบิด เออ จริงๆผมรอน่าจะรอไอ้นี่มากกว่า เม่น ผมอยากได้เม่นมากกว่า <laughs> ไม่น่าเลือกเลย ลืมไปเลย เอาระเบิด โอเค โอ้ สวยงามรอบนี้ จรวด โอ้ย เต็มจอ เต็มจอเกินไป ถ้ามีเม่นนี่สบายเลยเนี่ย ลากเพลินไปเมื่อกี้ <laughs> เลื่อนเหลือสองเลย เป้าเลยนี้ โอ้ หัวใจ ดรอป ดรอปทีเลยเมื่อกี้ ของโคตรดี เลือดเต็มแล้ว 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 สายฟ้าเหรอ สายฟ้า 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 โอเค ปลาปักเป้าเอ่อ ผมว่าชอบปลาปักเป้ามากกว่ามันเคลียร์แมป แล้วก็แล้วก็แล้วก็เป้า โอเค สวยงามรอบนี้ ระเบิด โอ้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  ปุ๊บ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  อืม อืม โอ้ย เอาไปตีไม่ได้โว้ย โอ้ย โอเค เคลียร์ แลกกลับมาครับหนึ่งหัวใจ อืม สายฟ้า เฮ้ยอืม เท่าทุนเท่าทุนถือว่าโอเค เอาสายฟ้าอีก โอ้ยโห ปักเป้าช่วยชีวิต หัวใจกลับมาเท่าเดิมแล้ว <laughs> ไอเทมนี้โคตรโกง กระสุนศัตรูเคลื่อนที่ช้าลงการโจมตีเพิ่มขึ้นสองเท่าเป็นระยะสั้น ในตอนเริ่มต้นของด่านอืม เอาอันนี้ดีกว่า คอมโบกับไอเทมก่อนหน้าที่เอามา แล้วก็อันนี้ โอเค สวยงาม <laughs> มีเมาส์โกรธอ่ะ อันนี้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ไม่ได้กินหรอก โอเค เรียบร้อย พิษระเบิด ระเบิด ที่จริงหน้าเอาเป้ามากกว่าโอ้ย เออ ป่าปักเป้านี่ช่วยชีวิต โอ้ย แปลกๆแล้ว แปลกๆแล้ว <laughs> ใช้ทิ้งใช้ขว้าง หัวใจ อุ้ย เหลือหนึ่งชีวิตแล้ว ดรอปหัวใจหน่อยได้ไหม ยังไม่อยากตาย เฮ้ย นี่ไง ชุบชีวิตหนึ่งครั้ง แล้วได้รับหัวใจหนึ่งดวงเมื่อตาย ของดี ของดี เป้า อืม เหลือดวงเดียวแต่ยังไม่อยากรีบใช้ หัวใจเนี่ย อ่า <laughs> ไม่ชอบไอตัวฟ้าๆนั่นนะ โอเค เคลียร์ โอเค เป้า โว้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  จะตายเพราะไอตัวอย่างกระบองเนี่ย อืม เฮ้ย เออ เรียบร้อย <laughs> เลือดเหลือหนึ่งยื้อมาได้ขนาดนี้เลย โอเค โอเค เลือดเหลือสามแล้ว เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว ระเบิดเข้าไปอีก โว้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  โว้โว้ ปุ๊บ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 หลบหลบ โอเค โอ้ย อ่า กระสุนเคลื่อนที่ช้าลงดีกว่า แล้วก็ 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 แล้วก็น้ำแข็ง อืม พอเล่น <laughs> พอหัวใจเยอะผมก็เล่นแบบว่า <laughs> ไม่สนอะไรเลย <laughs> น้ำแข็ง อืม โอ้ย มีพลาดเยอะจัดเลย อ่า น้ำแข็ง อืมอืมอืม อืม โอ้ย เลือดเหลือหนึ่งอีกแล้วอ้าสาม อุ้ย ฟื้นฟูหัวใจทั้งหมด เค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 ไปต่อได้ไปต่อได้น้ำแข็งน้ำแข็งมันสุดที่เวลแปดแน่เลย เอาน้ำแข็งให้สุด เยอะเกิน โอ้ โอ้ย ผมไม่ชอบไอ้ตัวลูกตุ้มอ่ะ อุ้ย บอสบอส โอ้ย อืม โอ้ หลบ เลือดมันเท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ อ้า <laughs> วาร์ปมาใกล้เกิน โอ้ย <laughs> ถือว่ามาไกลละด่านสี่สิบอืม อย่างน้อยเราก็ได้เจอบอสแล้วเอาไว้เท่านี้แล้วกัน <laughs> คลิปนี้ขอสั้นๆต่อจากเมื่อกี้เฉยๆ part ที่แล้วก็ไม่เรียกว่า part หรอก อืมก็เหมือนประมาณว่าเล่นเอิ่มตาเท่าไหร่ไม่รู้แบบว่า แบบหมด จริงจังอะนะ <laughs> โอเคไว้เท่านี้บ๊ายบายครับ